ภาษาจีนในไต้หวัน 80 วลีในชีวิตประจำวันชุดที่2ฉันจะซื้ออันนี้我要买这个我ฉัน要คือต้องการ买ซื้อ这个อันนี้我要买这个我要买这个我要买这个ยุ่งมาก很忙很忙很忙忙แปลว่ายุ่ง很ก็คือมาก พอกินไหม够吃吗够แปลว่าพอ吃กินมาคือไหม够吃吗够吃吗够吃吗พอแล้ว够了够了够了อร่อยไหม好吃吗好แปลว่าดี吃กินคือความหมายรวมกันคืออร่อยไหมนะคะ好吃吗好吃吗好吃吗อร่อย好吃好吃好吃พอกินได้还可以还可以还可以ไม่อร่อย不好吃不好吃不好吃ไม่อร่อย难吃难吃难吃เก่งจังเลย好棒哦好棒哦好棒哦เก่งจัง好棒好棒好棒สุดยอด赞赞赞ทำเป็นไหม会做吗会做吗会做吗เป็น会会会ไม่เป็น不会不会不会ยังไม่เป็น还不会还不会还不会เธอทำได้ไหม你能做吗คำว่า能แปลว่าสามารถก็ได้นะคะคือคุณสามารถทำได้ไหมนะคะถ้ายาวๆ你能做吗你能做吗你能做吗ทำได้ไหม能做吗能做吗能做吗ก็คือสามารถทำได้ไหมนะคะได้能能能ไม่ได้不能不能不能。
จริงไหม真的吗真的吗真的吗จริง真的真的真的เป็นความคิดที่ดี很好的想法很好的想法很好的想法很好ก็คือดีมากนะคะ想法ก็คือความคิดนะคะ ถูกแล้วใช่ไหม这是正确的吗这是正确的吗这是正确的吗ถูกต้องแล้ว这是正确的这是正确的这是正确的ไม่มีนี่นา没有啊没有啊没有啊รู้แล้วนี่นา知道了啊知道了啊知道了啊ไม่รู้不知道不知道不知道แยก分开分开分开แยกกันทำ分开做分开做分开做แยกกันนั่ง分开坐分开坐分开坐แยกกันทำกับแยกกันนั่งเนี่ยสำเนียงเหมือนกันนะคะแต่เขียนคนละแบบนะ วางแยกกัน分开放分开放分开放ความสนใจ兴趣兴趣兴趣สนใจ感兴趣感兴趣感兴趣มีเวลา有时间有时间有时间ไม่มีเวลา没有时间没有时间没有时间เวลา时间时间时间ว่าง有空有空有空ไม่ว่าง没有空没有空没有空เรียบง่าย简单简单简单พูดง่ายๆ简单来说简单来说简单来说ไม่ง่ายนะ不简单不简单不简单เธอคิดอย่างไร你怎么想你怎么想你怎么想คิดไม่ออก想不通想不通想不通ไม่ใช่อันนี้不是这个不是这个不是这个ลองทำดู尝试一下尝试一下尝试一下ลองทำดู试一下试一下试一下ลองทำดู试试看试试看试试看ไปดู去看去看去看ลองไปดู去看看去看看去看看ลองกิน试吃试吃试吃ลองกินดู吃看看吃看看吃看看งอน赌气赌气赌气เจ็บปวดใจ心痛心痛心痛รู้สึกเจ็บปวดใจ心痛的感觉心痛的感觉心痛的感觉心痛แปลว่าเจ็บปวดใจใช่ไหมคะ感觉คือความรู้สึกเนาะเธอรู้ได้อย่างไร你怎么知道你怎么知道你怎么知道รู้ได้อย่างไร怎么知道怎么知道怎么知道อย่างไร如何如何如何วิธีใช้如何使用如何使用如何使用วิธีชำระเงิน如何付款如何付款如何付款ทำไม่ได้做不了做不了做不了ทำอะไรไม่ได้什么都做不了什么都做不了什么都做不了都คือทั้งหมดนะคะคือ什么คืออะไร做不了ก็คือทำไม่ได้อะไรก็ทำไม่ได้อย่างไรก็ตามหลันเอ๋อหลันเอ๋อหลันเอ๋อเป็นไปด้วยดีหรือว่าราบรื่นนะคะ顺利顺利顺利จำเป็น必要必要必要เงื่อนไข条件条件条件เงื่อนไขจำเป็น必要条件必要条件必要条件อยากรู้想知道想知道想知道สงสัย怀疑怀疑怀疑อย่าทำให้ฉันโกรธ不要惹我生气不要คืออย่า惹我ก็คือมายุ่งกับฉันนะคะ生气ก็คือโกรธอย่าทำให้ฉันโกรธ不要惹我生气不要惹我生气不要惹我生气อย่ามายุ่งกับฉัน不要惹我不要惹我不要惹我เป็นอย่างไรบ้าง怎么了吗怎么了吗怎么了吗เกิดอะไรขึ้น怎么了怎么了怎么了อย่างไร怎么怎么怎么จะทำอย่างไร怎么办怎么办怎么办เร็วจัง怎么早怎么早怎么早มาเร็วจัง这么早来这么早来这么早来เก่งมากๆ这么厉害这么厉害这么厉害เก่งมากๆ那么厉害那么厉害那么厉害ร้ายแรงมาก这么严重这么严重这么严重。